เตรียมแอวดีๆแล้วผู้สาวด้านหน้าเวทีเด้อ เสียงปืนเสียงเกินฟ้า อ๋อ โอ้ เด้าข้างอยู่บนกระสุนข้าหีอยู่บนพี่น้องเอ้ยโอ๊ยตายเอาลบเอาอะไร นี่รถโรงพยาบาลอยู่ไหนเนาะ อย่าลืมเรียกรถโรงพยาบาลนะรอบนี้นะ เราจะไปแบบเด้าฟ้าปิน4x100นะจ๊ะพี่น้องจ๋ารอบนี้ให้ซ้อมรอบนี้ซ้อมเด้อพี่น้องเด้อ เสียงปืนเสียงเกินฟ้า โอ้ บัว โอเคบอแดนเซอร์เดาแบบนี้ผ่านบ่ บ่ผ่าน จะให้เสียซื้อบ้านน้องอีโซ่ได้พี่น้องเด้ เอวก็ดีวันนี้บ่ต้องเมียบ้านเด้อผู้ใดเด้อ เอานั่งเบิ้งเขาสีนั่งเบิ้งบัดนี้ รอบนี้ผู้ใดเด้าดีมีรางวัลเด้อรางวัลจากข่อยนี่เราคนจ่ายเองมาเนี่ย อีพ่อเด้าได้บ่ <laughs> อยู่นี่ซ้อมเด้าอยู่บ้านเด้าอีหลีมักวนให้อยู่นี่มักสีให้เมียบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ โอเคบ่ เอารอบนี้เอาเทพบ่มีการแก้ตัวรอบสุดท้ายท้ายสุด ขอบังแอวพี่น้องบ้านน้องอีโซ่ในเด้อรอบนี้เด้อ เจ้าภาพอยู่ไสเจ้าภาพมาเด้าช่วยกันเด้อ เสียงปืนใหญ่เกินฟ้า โอ้ย กระสุนกับว่าใส่ตากันเดียตา เด้ากระเด้าข้างมาเดียว <laughs> โอ้ยที่แต่งหนาแบบนี้แล้วมันลอกเพียงงานนา ข้างอองลองได้บัดนี้เมื่อกว่า เสียงปืนใหญ่เกินฟ้าเป็นสัญญาณว่า เขาต้องจบ หัวดอกว่าท้อความสบวนที่เขาได้ทำในส่วนจะลุกเป็นไฟ พระนวกายต้องตายสดใสกายยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อลา มาย้อนหากมี บ่แบ่งเรื่องราที่หายเอาเด้า มีพวกกยังตัวได้ จังใดกันนี้บ่ได้ กะย้อนหาเขากะทั้งว่าเขามีแต่ตรงกลาง จึงเกิดเหตุสำคัญ ลำลางให้ฟ้า ได้ เอาไป หลีกเว้นทางแน่นอนแม่ โอ้สีหลีกเว้นทางแน่นอนแม่พวกเราเป็นแก่แค่เบิ่งมาแล้วเอาเรื่องเอา พวกเอาที่เราเสียจังไหนบาปคนยกอ่อนอายตั้งไว้เทนอนี้ แค่โตเป็นที่ตอนแก่ เอาสิข้าหอพิมพ์แทั้งสองแห่คงฟังบอกขึ้นดอกเรื่องรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการทันใดผัวก็พังประตูห้องเอาปืนจ้องทำมาน่าสงสารหากว่าสู้เดากันลดไปความสัมพันธ์น้องเลยกันหายใจก็ออกไปแม่มาว่าจังไหนเนาะ ถ้าไอ้ดีเป็นสามีที่ดีน้องไว้ถ้าไอ้ดีเป็นผัวที่ดีน้องคงสิบ่พบพอจังสีดอกแน่น้องน้องคิดย้อนว่าไอ้ที่ยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายคนที่หายแค่ปีก็ปล่อยเดินกินนาสุรามาวีบ่ไว้เว้นแต่ละวันเป็นนายนั่นน่ะสิทนอยู่ดอกจังใดน้องไว้ขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยน้องคนดี ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วที่ได้ดีแล้วแต่แต่ก็ยังดี ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเขามันยากอีหลีถ้าน้องหนีเกี่ยวน้องเป็นผัวบอดีแน่เปิดมาพี่ยังหักเห็นเขามาขาของพี่ที่ไปเห็นอย่างเขาน้องมันเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเอาหัวนกเขาไปบังกระสุนของพี่เอาหัวควายเขาไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งคิดยังเป็นช่วงเรายองยองเดาละยองยองเดาละยองยองเดาละเดาอาเดาละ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 เดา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 โอ้โห โอ้เอวตีจีตัวนี้ไปเรียน4 คูณ 100ยองยองเดาละยองยองเดาละยองยองเดาละเดาอาเดาละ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 เดาโอ้ สั่นยักไข่ ยอยอจะออกอีกครั้งที่ทำไปนอกคิดแต่กับชาย พี่บอกแอนนอกคนแอ ตะวันเอวตีจีวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พิเศษพิเศษสายลอยลงนี้กันแล้วกันครับพี่น้อง เอาเลย ส่วนบ้านคอยบุญก็ต่อกันแล้วกันกับพี่น้อง